ดักลอบต้องหมั่นกู้เจ้าชู้ต้องหมั่นเกี้ยวอยากเกี่ยวทักมาครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับอ่า หน้างานหน้างานเกี่ยวกับโพดครับของอ่าเจ้าช้าง <coughs> เกษตรพัฒนานะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะว่าเนื้อที่ประมาณหกไร่นะครับ เอ่อมันสิได้อ่าข้าวโพดจักตันครับเนาะ จะได้ข้าวโพดจักอุ้มนะครับ ถ้าก็ที่เกี่ยวมาครับก็ อันนี้ก็ เจ้าของหน้ามันลืมทอนะครับเดี๋ยวก็เก็บไปให้เคิน อันนี้ครับ อ่าที่เสียงดังแน่นอนเนาะ เดี๋ยวอ่า เดี๋ยวพี่จ่อยสิพาขึ้นในเบื้องนะครับอ่ามุมมองคนขับนะครับเนาะ ขับบนรถ เดี๋ยวนี้ก็อ่าเบื้องอยู่ข้างล่างก็นะครับเนาะ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันนะว่าไอ้ อ่าข้าวโพด เนื้อที่ปลูกข้าวโพดหกไร่นี่อ่าที่ได้ข้าวโพดจักตันนะครับเนาะ ชุดเกี่ยวข้าวโพดนะเป็นหัวบิดของเกษตรพัฒนา อ่าอ่าเนื้อที่ตรงนี้นะครับเนาะ ก็ประมาณหกไร่นะครับ ข้าวโพดก็ฝักก็ประมาณนี้ครับก็ ก็บ่ดีปานใดนะครับเนาะ อ่ามันแรงหลายนะครับเนาะเจ้าของ เจ้าของที่เพิ่น เจ้าของสวนมันบอกว่ามันแรงหลาย ให้น้ำเขาเดียวก็แห้งนะครับเพิ่นก็ให้บ่ทันนะครับ เดี๋ยวกลับมาถอดไม้เลยเพิ่นนะครับ มันใหม่อยู่นี่มัน เดี๋ยวเก็บเอาให้รถ นี่เพิ่นก็มีการลืมท่อไปครับเอาเก็บเก็บให้เพิ่น เก็บข้าวโพดใส่เพิ่นแหน่จักหน่อย เกี่ยวไปพุ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวถามมาเบิ่งน้ำกันนะว่าอ่า อ่าสิได้จัก อุ้มสิได้จักอ่า ตันนะครับเนาะผลผลิตแปลงนี้นะครับหกไร่นะครับเนาะ ก็เสร็จแล้วนะครับเนาะอายุได้ประมาณอ่าอุ้มกว่าๆนะครับ น่าจะอยู่ประมาณสี่ตันนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ต้องไปเบิ่งสรุปสุดท้ายครับว่า อ่า ที่ได้ราคาเท่าไหร่นะครับอ่าข้าวโพดที่เข็นไปก็ประมาณนี้ครับ ที่ได้เงินจากบาทนะครับเนาะเดี๋ยวกลับไปเบิ่งตอนขึ้นตาซังนะครับเนาะ อ่านี้ก็เราก็มาถึงลานแล้วนะครับลานรับซื้อ อ่าดูน้ำหนักรวมของเรานะครับ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าน้ำหนักรวมเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอา เดี๋ยวก็จะมีพนักงานนะครับเดี๋ยวเอาโพดไปข้าวโพดไปตรวจครับ นี่เดี๋ยวเราจะไป เอาข้าวโพดไปตรวจกัน อ่ารถเข็นวันนี้ก็อยู่กับ ทีมงานโคกสนั่น อยู่กับทีมงานโคกสนั่นครับ เดี๋ยวเราเอาโพดไปตรวจกัน ดูว่าโพดเราจะได้ นั่นเท่าไหร่ เดี๋ยวรอ รอเจ้าหน้าที่ของลานนะครับเดี๋ยวเอาเอาข้าวโพดไปตรวจ เอาข้าวโพดไปตรวจไปวัดความชื้นนะครับ มาครับเดี๋ยวเราจะพาเอาข้าวโพดไป เอาข้าวโพดไปเทนะ โอ้ เดี๋ยวโดดเดี๋ยวโดดเอาเชือกไปกัน เกียร์ยังนี่เกียร์สองมันบ่เกียร์สอง ฮะ ไกล